ครับสวัสดีพีกุ้งเองนะครับผมอีเกม Don't Escape 3 นั่นเองนะครับผมนะ และนี่อยู่กับธีมอวกาศว่ะ มาลุยกันเลยดีกว่าครับผม ฮะ ผมตื่นขึ้นมาด้วยอาการปวดหัวอย่างมาก เหมือนกับมีอะไรบางอย่างมาตีหัวผมอย่างแรงเลยแหละ แล้วทุกๆอย่างก็ค่อยๆกลับมาอย่างช้าๆ ผมรู้แค่ว่าผมเป็นนักบินของยานลำนี้ UEFS Horizon แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมผมถึงบาดเจ็บ และไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และตอนนี้ผมอยู่ในส่วน airlock ของยาน ส่วนถ่ายอากาศก่อนที่จะเข้าไปในยานนะครับผมนะ พวกแบบตามหนังตามอะไรมีเยอะนะ แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์กำลังจะนับถอยหลัง เฮ้ย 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 เดี๋ยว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  shift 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 กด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  eject เปิดประตู เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก็แตกดิ eject คืออะไร ไอ้เชี่ย ทุกอย่างมันจบเร็วไปสำหรับเรานะ ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต เพิ่งรู้ว่าเราไม่ควรทำแบบนี้ ต้องใช้คีย์การ์ด คีย์การ์ดที่ของ ข้างเดี๋ยวเปิด Interior ไม่ได้ E-board restore safety อะไรอ่ะ โปรดระวังมีการตรวจสอบสิ่งมีชีวิตอยู่ใน airlock เรา abort ejection ไหมฮะ ยกเลิกการปล่อยตัว กดดีกดไป โอ้ เกือบแล้ว โอ้ทีนี้ decompression ลดความดัน โอเค เราจะไป เราต้องลดความดันนะฮะ ปรับความดันก่อน ลดความดัน ถ้าไม่มี อ๋อ นี่คือออกไปข้างนอกเหรอ เดี๋ยวเปิดประตูภายใน โอเคครับ มาแล้ว เปิดได้แล้ว เชี่ย ผมบรรยากาศมาเกมผีแก อะไรอ่ะ mission log นะครับผมนะ ข้อมูลนะครับผม เราได้เจอบางสิ่งบางอย่างที่หลงเหลืออยู่ มันอาจจะเป็นสิ่งของที่มนุษย์หลงเหลือไว้ก็ได้ เพราะเราได้เจอคริสตัลประหลาดที่เปล่งแสงอยู่ในกระดูก ดร.กอมเบิร์ตเนี่ยได้ทำการทดสอบในแลบ ลิกบอกว่ามันยังมีคริสตัลหลงเหลืออยู่ในอวกาศ พวกเราจะต้องเอาไปเช็คซะหน่อยนะที่
Okay.
มีแผนที่นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ตรงระเบียงนะครับผม เอาว่ะ เฮ้ยภาคนี้แม่งใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ status นะครับผมนะ สภาพของยานนะครับผม ระบบนำทางปิดการใช้งาน ระบบสื่อสารปิดการใช้งาน คำเตือน ระบบ life support ปิดการใช้งาน อากาศกำลังจะหมดในอีก1ชั่วโมง ระวังอาจจะเป็นไปได้ว่ามีการบุกรุกเกิดขึ้นเจ็ดเอาและ Among Us แน่นอนโอเคนะครับ อันนี้ Airlock ลองมาทางขวาดูนะฮะ Escape Pod นะครับ ต้องใช้ Access Card ไปไม่ได้ หุ้ย เชี่ย มีคนตาย ฉันไม่รู้จักเขานะ เขาชื่อริกนะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับ ริกคือคนที่อยู่ในล็อกใช่ไหม Welding Mask นะครับ แล้วก็ Plasma Torch อะไรนะ ไอเครื่องพ่นเหล็กอะครับ เคหมดแล้วด้วยนะฮะ เฮ้ย ไปได้ว่ะ เชี่ย เปิดได้ไหมเนี่ยมืดมากมองอะไรไม่เห็นไอ้เชี่ยน่ากลัวมากเฮ้ยโอเคครับสะพานมีท่อ มันมีบางอย่างอยู่ข้างในนะครับเราน่าจะใช้ไขควงงัดออกมาได้ นี่ก่อน เฮ้ย กัปตันเขาตายแล้ว โดนรัดคอนะครับ มีฟิวอะ กัปตันคอนโซลนะครับระบบตรวจสอบแล้วว่าเราไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงนะครับผม ต้องใช้การ์ดของกัปตันอันนี้ Mission Order ขออ่านหน่อยนะครับล็อก02นะภารกิจของเราคือทำการตรวจสอบสิ่งผิดปกติภารกิจของเราเนี่ยคือทำการตรวจสอบเหมือนกับสัญญาณที่ถูกอ่านมานะครับซึ่งสัญญาณนั้นน่าจะเป็นยานขุดเหมืองของเรานะที่หายไปเมื่อหลายปีก่อน เราได้ทำการตรวจสอบแล้วก็พิกัดจุดเอาไว้แล้วถ้าเกิดเจอยานที่หลงเหลืออยู่เนี่ยให้รายงานกลับไปทันที Security Camera นะครับผมนะกล้องวงจรปิดตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้นะครับผมโอเคงั้นแสดงว่าเราน่าจะหาวิธีเปิดมันได้นะบันทึกอันสุดท้ายเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้ปุ่มทำลายตัวเองเฮ้ย what ทำลายตัวเองเลยอ่ะ โอเคครับ ได้ล็อกเพิ่มนะฮะนี่คือ UEFS Warsaw พวกเราได้รับสัญญาณของคุณพวกเราก็รีเซ็ตเส้นทางเพื่อที่จะไปแต่ว่าใจเย็นก่อนนะ เพราะเราอาจจะไม่ได้ไปหาคุณในอีก2วันจากสัญญาณที่พวกคุณส่งมาเนี่ยเราค้นพบว่า life support เนี่ยเริ่มผิดปกติแล้วถ้าเกิดคุณซ่อมไม่ได้แล้วก็ให้ใช้ยานหนีฉุกเฉินหนีออกมาเลยขอให้โชคดีนะจบการสื่อสารเราน่าจะมีหนทางในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้เราไปสำรวจให้ครบก่อนแล้วกัน โอเคนะครับห้องแลบ นะครับ มี log อีกแล้วนะผมนะเริ่มต้นการทดสอบดร.อามันดากอเบิร์กตัวทดลองเนี่ยได้ปรากฏขึ้นส่วนครึ่งบนของมนุษย์ที่ยังหลงเหลืออยู่เนื้อเยื่อที่อ่อนนุ่มถูกย่อยไปหมดแล้วซึ่งแสดงให้เห็นว่าการตายเนี่ยมันเกิดขึ้นนานมากก่อนที่จะถูกห่อหุ้มด้วยสภาพสุญญากาศของอวกาศคริสตัลขนาดใหญ่เนี่ยได้ทำการก่อตัวในกระดูกคริสตัลเองเนี่ยได้สร้างแสงสว่างสีฟ้าอาจจะเป็นพลังงานไม่สิอาจจะเป็นรังสีก็ได้ยังไงก็ตามดูเหมือนว่าสิ่งที่มันปล่อยออกมาเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการสั่นไหวด้วยอาจจะต้องทดสอบต่อไป โอ้ ละเอียดเวอร์นะครับสูตรตัวทำละลายคริสตัลนะครับผม โอเค ไม่รู้คืออะไรแต่ว่าอาจจะได้ใช้ในอนาคตนะครับมันเก็บไว้ได้ปะ อาจจะต้องผสมอะไรนะ มีขวดบิ๊กขวด flask นะครับ โอเคใส่สารตัวอย่าง สารเคมีนะครับเรายังใช้ไม่ได้ มีขวดยาครับ ล็อกเกอร์ล็อกอยู่ แล้วก็แสงสีฟ้าน่าจะเป็นคริสตัลนะครับผมตอนนี้เปิดไม่ได้ โอเคเชี่ย ฟิลหายโอเคเรามีฟิลพอดีครับใส่เลย อ่ะ เปิดครับ คอนโซลล็อก ปลดนะครับด้วยการตัดโอเคพลาสมาเอ้าไม่มีพลังงานอีก เฮ้ยไฟติดแล้วเอ้ย โอ้โห เฮ้ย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  เชี่ยน่ากลัวมาก ไปต่อได้ครับ จุดจ่ายอาหารนะครับ เครื่องจ่ายอาหาร ของหวานวันนี้เป็นแพนเค้ก เหล้า โอเคครับ เหล้านี้แอลกอฮอล์เนี่ยมันสำคัญมากนะ ต้องระวังด้วย โอเคครับ ห้องน้ำ มีล็อกเกอร์ครับ มี อะไรนะ น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ ไม่อยากใช้ตอนนี้ อุ้ย กระจกนะครับ ฉันไม่เห็น ฉันไม่อยากจ้องรูปสะท้อนตัวเองเลย เชี่ยโคตรน่ากลัวจริงห้องเนี้ย อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห แม่ง โอเคครับ fuel ของ plasma torch ผสมได้ไหม ได้แล้วครับ แล้วก็ Disable Blueprint Workshop ตัวนี้ต้องใส่ละไอ้เชี่ยโคตรน่ากลัวห้องเนี้ย ได้อะไรมาครับ พืชนะ ใบพืช คือของที่ได้ตอนนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรเลยอ่ะ อันนี้เราอาจจะมาใส่อะไรได้สักอย่างหรือเปล่านะฮะ ไม่ใช่นะฮะ ใส่กับเรา ไม่ใช่ ใส่กับแผ่นล็อก ไม่ใช่นะฮะ เฮ้ย เชี่ย โอ้โห ใครไม่รู้ กูถอยแล้ว เฮ้ย มึงใคร เฮ้ย ผีเหรอ อะไรวะเนี่ย ได้แล้ว มาห้องนี้ได้แล้วนะ เอาโบทอสจีมา เราต้องหาที่กันหน้า แป๊บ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  เราต้องหาหน้ากากครับตอนนี้ เราโบทอสจี ไม่ได้ครับ เอามีดปะ มีดแคะได้ปะ ได้ ได้กุญแจครับ กุญแจ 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 แจล็อกเกอร์ เฮ้ย ได้ครับ ได้แว่นมา แล้วก็ได้ขวดกรดมานะครับ ใส่แว่น ใส่แว่น นี่ไงแล้ว มาครับ อ้าว จีครับ โอเคครับ เปิดออกมาแล้ว สับคันโยก จึ๊บ โอเคครับ เฮ้ย ควันพิษ Access Card ครับ มันเป็นการ์ดพิษหรือมันเป็นไอรอนนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน Access Card ไปไหนอะนี่เหรอ ใช่ครับ Escape Pod โอเคครับ มีเครื่องมือช่างอยู่ แล้วก็มียานหนี นี่ไงเราหนีได้ครับ
Okay.
หนีดิ บ้าบอใครไม่รู้อยู่ในยานกูไปละ โอเคครับ การปนเปื้อนของยานนะครับ 100% มีบางอย่างเข้ามาในโฮไรซอนและฆ่าทุกคนนะครับ และพยายามจะฆ่าเราด้วย มันต้องถูกหยุดในทันที เราไม่ได้เปิดห้องแลบนะครับผมนะ ทิ้งความลับอันดำมืดเอาไว้ให้กับกองทัพช่วยเหลือ ยานของเรานะครับถูกรับการช่วยเหลือจากยานช่วยเหลือ การติดต่อจากยานช่วยเหลือ UEFS Warsaw ได้หายไปในหลายชั่วโมงหลังจากที่ได้รับคนเพิ่มเข้ามา ยานยังหายไปอยู่ เอ้าไม่จบเหรอ เฮ้ย อันนี้มี continue ว่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่มี continue นะครับ เดี๋ยวแสดงว่าเปิดประตูห้องแลบเนี่ยคือสำคัญแล้ว access card น่าจะเป็น access card ของกัปตันหรือเปล่านะฮะ โอเค เดี๋ยวลอง test ดู access deny โอเค ไม่ใช่ งั้นเป็นของ engineer แน่เลย เราได้กล่องเครื่องมือมาแล้วนะครับ กล่องเครื่องมืออาจจะทำให้เราเปิดประตูห้องได้หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ อันนี้เปล่า นี่ไง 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 โอเคครับ เราต้องใช้เวลาซ่อมนะครับผมนะ ใช้เวลา 20 นาที มันต้องทำแล้วล่ะ โอเคครับ เคลียร์อากาศได้แล้ว เหลือเวลาอีก 40 นาทีครับทุกคน Ship core power ไม่ควรยุ่งกับมันนะครับ Life support โอเคครับ ฉันควรจะเทอะไรลงไปนะครับผมนะ ในการดับไฟ Workshop Station 3D Model Blueprint เรามีแผ่น Blueprint อยู่
Okay.
ใส่เข้าไป โอเคครับ ได้แล้วได้แล้ว ตัวเก็บประจุแรงดันสูงเขาเรียกนะ หัวเทียนหัวเทียน หัวจุดไฟนะฮะ Flux Stabilizer น่าเป็นตัวเชื่อมอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่านะครับผม Data Port Mark II Processor ขดลวดแรงดันสูงนะครับผมนะ แล้วก็ตัวฟิลเตอร์แม่เหล็ก มันใช้เวลา 40 นาทีหมดเลยครับ มันน่าจะปรับอะไรได้นะ โอเคครับ Active Main Support Active Main Support สำรองนะครับ แล้วก็เครื่องดับไฟ เราอาจจะต้องปรับก่อนนะครับ Main Support ใช้ไม่ได้นะครับผมนะ ตัวสำรองได้ครับ เพิ่มเวลาอีก 3 ชั่วโมง แล้วก็เป็นเครื่องดับไฟ ซึ่งต้องเลือกจุดดับด้วย โอเค ยังก่อน อาจจะสำคัญนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้นะ เขาบอกว่าเก็บตัวอย่างเลือดได้ เฮ้ย นี่เปล่า เก็บตัวอย่างเลือด โอเค ได้ตัวอย่างเลือดมาแบบงงๆนะ ตัวอย่างเลือดเราจะต้องใส่เครื่องนะครับ โอเค ใส่แล้ว Crystal Formula ผมใส่เลือดไปแล้วอ่ะ ต้องใส่อะไรอีกอ่ะ antibiotic อ่ะ แล้วก็อะไรอีกเดียกรดเหรอ แอลกอฮอล์ detergent พืช ใส่ได้เฉยว่ะ ลองผสมดู ผสมด้วยเหรอ เชี่ยผสมมันก็ไม่น่าช่วยอะไรปะวะ เอาออกมาก่อน เอาออกมาก่อน เราทำอะไรได้บ้าง เครื่องวิเคราะห์สารเคมีนะ สารเคมีเหรอ เรามีแค่ขวดอันเนี้ย เฮ้ย scan complete อ๋อ อ๋อ สแกนได้ โอเคครับ อยู่ใน Data Pad เอาว่ะ อ๋อ องค์ประกอบสารเคมีแน่เลย งงตั้งนาน โอเค ตรวจสอบ ตรวจสอบ แล้วก็ตรวจสอบ โอเค ทีเนี้ย เราต้องเอาสารเคมีมาผสมให้ได้แน่ๆเลยครับ แคปรูปไปเลย <laughs> ต้องผสม3อย่างรวมกันน่ะ แล้วให้ได้ตามนี้นะ โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเทียบไว้ให้แล้วกันนะครับผมนะ ซึ่งมันคือการเอาสาร3อย่างมาผสมกันตามนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็น detergent acid blood cell นะครับผมนะ มันรวมแล้วมันได้ตามนี้พอดีนะครับผม โอเคครับ ใช้เวลา 15 นาที เอาเลย โอเคครับต้องใช้ flask รับครับ ได้แล้วฮะ ของเหลวเดี๋ยวนะว่าแต่มันเป็นของเหลวอะไรวะ ตัวละลายคริสตัลนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะ ข้างๆอ่ะมันมีนี่ด้วยเว้ยมันมีสารเคมีระเบิดด้วยนะครับผมเนี่ยข้างๆตรงเนี้ยข้างขวาเนี่ยมีสารเคมีระเบิดด้วยนะโอเคไม่รู้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ทำผิดนะไม่น่าระเบิดหรอกนะครับผมแล้วอย่างนี้เราไปทำไงต่อวะเนี่ยอ๋อผมรู้แล้ว ผมน่าจะเอาสารเคมีมาใส่ในนี้แล้วก็ให้มันไปฉีดที่ห้อง นี้ โอเคครับคราวนี้ห้องก็น่าจะเปิดได้แล้วนะครับผม เพราะมันเป็นตัวละลายสารเคมี นี่ไงโอ้ big brain ว่ะสมองบวม มาครับโอ้โห Jesus เราเจอมัมมี่นะครับอันนี้คือมัมมี่ในอวกาศนะครับผม โอ้ my god ไอคริสตัลนี่มันงอกมาจากหัว โอเคครับได้ระเบิดมาว่ะประเด็นคือเขาบอกว่าคริสตัลเริ่มขยายตัวแล้วด้วยนะ แย่แล้ว นะทำยังไงอ่ะโอเคครับได้หลอกมาครับหลอกที่5นะครับ ฉันพลาดแล้วพลาดมากๆเลยอ่ะศพเนี่ยมันไม่ได้เน่าจากกาลเวลาแต่ว่ามันถูกกินต่างหากล่ะจากคริสตัลพวกนี้มันโตภายในร่างกายแล้วมันก็จะเติบโตเรื่อยๆด้วยมันใช้เนื้อเยื่อที่บางของร่างกายเป็นวัสดุในการสร้างฉันคิดว่านี่แหละเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับยานที่ถูกทำลายและพวกเราอาจจะเป็นรายต่อไปและตอนนี้ฉันได้สร้างสาร สำหรับย่อยสลายคริสตัลพวกนี้ หรืออย่างน้อยทำให้มันอ่อนแอลงและบางทีมันอาจจะถูกทำลายด้วยแรงนะระเบิดอาจจะทำงานไหวก็ได้นะอาจจะเกิดเสียงดังมากๆเชี่ยโคตรน่ากลัว คริสตัลกินโลกเราเปิดแลบแล้วครับแต่ว่ามันยังไม่จบเว้ย เปิดแลบระเบิดเหรอหรือเราต้องระเบิดยาน ไม่มีตัวจุดชนวนนะฮะอาจจะต้อง craft igniter หรือเปล่าแต่ว่าระเบิดอะไรอ่ะ ระเบิดในห้องคริสตัลนั้นน่ะเหรอโอเคครับมาโอเคผมว่าแล้ว ระเบิดเราต้องระเบิดว่ะใครครับ น่าจะต้องตัวจุดนะครับผมมา โอเคนะครับผมสร้างเสร็จแล้ว โอเค ลองดูนะครับ อาจจะต้องจุดระเบิด นี่ไง ระเบิดเตรียมพร้อมนะครับ อ้าวแล้ววางไว้ไหนอ่ะ โอเคครับ เราสามารถกด Data Pad เพื่อระเบิดได้นะครับผม นี่ไงระเบิดนะฮะโอเค ตอนนี้ยังเหลือห้องที่ยังไปไม่ได้อยู่นะซึ่ง ผมยังไม่รู้ว่าจะไปยังไงเว้ย เราอาจจะต้องอยู่ในยานแล้วก็กดระเบิดเพื่อหนีหรือเปล่านะฮะตอนเนี้ยผมว่าไอ้ห้องเนี้ยคือ จุดไปต่อเว้ยแต่ว่าเรายังไม่รู้เว้ยว่าจะไปยังไงมันต้องมีรหัสมันต้องมีรหัสให้แน่ๆครับเพื่อความปลอดภัยนะ ผมจะไปอยู่ใน Escape Pod โอเคครับ แล้วก็จุดระเบิด บึ้ม yes โอเคนะตอนนี้แลบถูกทำลายแล้วนะคริสตัลก็หายไปแล้วนะหวังว่าอย่างนั้นนะใช้ escape pod แล้วก็รอการช่วยเหลือเลยไหมโอเคครับมีบางอย่างนะเข้ามาใน Horizon แล้วก็ฆ่าทุกคนนะครับแล้วพยายามจะฆ่าเราด้วยมันต้องถูกหยุดสารเคมีของดร.กอเบิร์ตเนี่ยทำงานได้ผลลดการปนเปื้อนของคริสตัลไปได้และทำให้มันอ่อนแอลงลดไป 20% เพราะเราทำลายด้วยระเบิดเพื่อทำลายรังที่อยู่ใกล้ๆมันนะครับ ลดการปนเปื้อนไปได้อีก 40% แต่นั่นมันพอเหรอ เรายังไม่ได้รู้ความจริง เราได้หนีออกมาได้ชี้ยังไม่จบอีกเหรอและการสื่อสารทั้งหมดจากยานช่วยเหลือ UEFS Warsaw ก็ได้หายไปในหลายชั่วโมงหลังจากรับไป เฮ้ยมันยังไม่จบตอนนี้คือย้อนมาถึงตรงไหนระเบิดนะครับ ตอนนี้เราต้องเข้าห้องนี้ให้ได้ผมบอกเลยความลับทุกอย่างจะอยู่ในห้องนี้แน่ๆนะครับทีนี้เหลือของที่เหลือแล้วนะเอานะ ซึ่งของที่เหลือจะช่วยอะไรได้ไหมอ่ะ ต้องลองทำดูครับไม่งั้นเราก็ไม่รู้อ่ะ Data Port อ่ะลองดูก่อนแล้วกันนะฮะได้ Data Pad มานะฮะ เป็นการอัปเกรดเหรอ Camera Feed เฮ้ยเออว่ะไอ้ Camera Feed อาจจะช่วยอะไรได้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึง ขอเช็คก่อนนะฮะผมว่าเราน่าจะทำอะไรกับกล้องได้แล้วแหละนี่นะครับผมนะเขาบอกว่ากล้องตรงนี้เนี่ยถูกทำให้ เขาบอกกล้องตรงพื้นที่นี้เสียนะครับผม เราสามารถ recover วิดีโอได้นะครับผมนะน่าจะพอมีบางส่วนที่ใช้งานได้นะต้องใช้เวลา15นาทีอะ เฮ้ย ไอ้มนุษย์อวกาศตอนต้นนี่หว่า เขาหยุดที่พัดลมก่อนเหรอ อ๋อกดตามลำดับด้วยเชี่ยมันมาพังของ นี่ไง แล้วก็มาพัง โอแก๊สพิษรั่ว เฮ้ยได้โค้ดแล้วนี่ไงโอเคจดเลย0โอเคครับเอาละเอาละต้องเป็นจุดที่มีคนตายแน่ๆเลยฮะโอเคครับเอาเลยครับ15ที โอเคครับเขากำลังซ่อมท่ออยู่ แม่งมาอีกแล้ว ต้องใช้อาวุธ โอ้โหมึงเอาท่อนี้ตีเลยเหรอ โอ้ my god 08โอเคครับได้รหัสแล้ว เชี่ย น่ากลัวชี้หายเลย โอเคครับกล้อง เวลาจะพอไหมเนี่ย โอเคครับกินข้าวอยู่ เฮ้ยแม่งมา มีดแทงโอ้โห เฮ้ยมองก็082โอเคครับ เฮ้ยคนนะกัปตัน ครับ เอาละ security cam ครับไม่มีอีก ห้องไหนอ่ะงั้นห้องนี้ กล้อง เอ้า ขาดรหัสตัวเดียว มันต้องมีอีกรหัสหนึ่งสิ แลบหรือเปล่านะฮะ โอเค Security Cap นี่ไงมีจริงด้วย โอเคนะผมนะ ด็อกเตอร์กอเบิร์กกำลังนี่ เอ้ย แม่งเข้ามา เอ้ย ยื้อแย่ง ยื้อยุด ยื้อแย่ง โอ้ my god Jesus ครบแล้วฮะ 0825 โอเค เชี่ยโคตรน่ากลัว เชี่ยฆาตกรแม่งยังอยู่ในยานเลยอะ 0825 โอเคครับ ไป เฮียมืดอีก โอ้ย มึงเป็นใคร ฮะ เชี่ย มันเป็นเราเอง คิดตันก่อตัวในตัวเรา โอ้ ทุกอย่างเราทำเองหมด โอ้โห พีคได้อีก มีของอะไรไหมเนี่ย นี่ไง Access Card ของกัปตัน โอเคครับ มาฮะ แล้วทำไงอ่ะ มาที่ยานเลย โอเคครับ Access Card ของกัปตัน คริสตัลประหลาดที่ฉันไอออกมา Access Grant นะครับ ได้ละ last log entry นะครับผมนะ ข้อมูลสุดท้ายนะ บันทึกของกัปตันนะครับ มีใครบางคนกำลังฆ่าลูกเรือของฉัน ริกตายแล้ว เจฟตายแล้ว ฉันขังตัวเองไว้ตรงสะพาน และฉันก็ขอความช่วยเหลือ กัปตัน โอ้ my god ในสุดจ่าคุณก็ตอบมา ใช่แล้วครับ ได้โปรดให้ผมเข้าไปเถอะ ผมขังฆาตกรไว้ห้องนอนแล้ว โอเค ใจเย็นนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ แล้วก็มีเสียงแบบดิ้นทุรนทุรายในตอนสุดท้ายนะครับ แม่งเอ๋ยเราเนี่ยแหละทำลายตัวเองนะผมมันจะสร้างความเสียหายที่ไม่อาจกู้กลับได้ Safety Protocol ปิดเหรอ ออฟไลน์ครับ โอเค ปิดแล้ว งั้นแสดงว่าสารระเบิดอะผมว่าอาจจะเป็นสิ่งสำคัญแล้วแหละ โอเคครับ มาที่แลบฮะ สารระเบิดนะครับ เทียบรูปอีกครั้งนะครับผม โอเค สารนี้ต้องมี 3 ดำ 4 แดง 2 ฟ้านะฮะ โอเค พอดีครับ ก็คือที่เหลือเลยที่เรามีนะครับ เซลล์พืชนะครับ antibiotic แล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ โอเค ครบพอดี เวลาจะหมดแล้วด้วยนะฮะ โอเค เราเริ่มไม่ไหวแล้วฮะ ตอนนี้ได้สารเคมีมาแล้ว ทีนี้เนี่ย เราจะให้ไประเบิดห้องไหนครับ ซึ่งถ้าเกิดผมใส่สารระเบิดเข้าไป เดี๋ยวนะ เอาผสมกับอันนี้เปล่า ไม่ใช่นะครับ โอเค กรอกไปแล้ว แต่คำถามคือ เราจะไปใช้กับห้องไหนครับ บอกตามตรงว่าผมยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะ Escape Pod ปะ ไม่ให้เราหนีนะครับ โอเคครับ งั้นเรากดระเบิดในห้องนี้เลยแล้วกันนะ ลองดูนะ อาจจะผิดก็ได้นะครับผม คือมันต้องระเบิดยานเว้ย แต่ว่าผมยังไม่รู้ว่าจะระเบิดยังไงอะ ไม่งั้นอีกวิธีหนึ่งยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เอาพวกสารเคมีเนี่ยมาผสมกับระเบิดก่อนหรือเปล่านะฮะ หยิบระเบิดมาเลยครับ แล้วก็ผสมกัน นี่ไง ได้ครับ ได้จริง ได้จริง ผสมแล้วนะฮะ ไม่รู้จะพอไหม ทีนี้เรากดระเบิดในห้องนี้เลยครับ ระเบิด ไป นะครับการปนเปื้อนของยานนะครับ 100% มีบางอย่างเข้ามาใน Horizon แล้วก็ฆ่าทุกคนไป เราต้องหยุดมันสารเคมีของดร.กอเบิร์ตช่วยทำให้คริสตัลอ่อนแอลงเราพยายามจะระเบิดนะครับผมโดยการใส่เข้าไปที่รังเลย ซึ่งทำลายได้นะครับแต่นั่นพอหรือเปล่า พอเราเปิด bunk room นะได้ค้นความจริงว่าคริสตัลเนี่ยอยู่ในตัวเรานะครับผม และกำลังแผ่ขยายในร่างกาย เรารู้ตัวดีว่าไม่มีทางแล้ว เราจึงทำการจุดระเบิดนะครับผมและทำลายเราไปพร้อมกับคริสตัล เอา ทีมช่วยเหลือมานะครับผมแล้วก็ไม่เจอผู้รอดชีวิตเลยแต่อย่างไรก็ตามข้อมูลที่บันทึกอยู่เนี่ยก็เพียงพอ หลังจากนั้นเนี่ยยานทั้งลำก็ถูกเก็บไว้เป็นความลับ เฮ้ยมันยังไม่ครบเลยนะเว้ยมันยังไม่ 100% เลยนะฮะ โอเคหลังจากงมอยู่นานนะครับผมนะปรากฏว่ามันมีข้างนอกด้วยนะครับผมนะตามในบันทึกนะโอเคเราต้องใช้ access เปิดออกมานะครับเอาชุดอวกาศใส่ไป โอเคทีนี้ปิดประตูภายในครับ เปิดประตูนะครับ โอเค ไปครับเอาสายต่อด้วย โอเคแล้วตรงนี้มีขยะอวกาศอยู่นะฮะมันจะมีขยะเจอแล้วแม่งมีคริสตัลเหลืออยู่จริงๆด้วยครับโอเคมีอีกไหมเนี่ยไม่น่ามีแล้วนะครับ โอเค ปิดประตูครับ โอเคปรับความดันนะ เปิดประตูภายใน โอเคน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะผมว่ามันโอเคแล้วแหละนะครับ คือผมงมอยู่นานมากเว้ยแบบงมจนเวลาหมดอ่ะคือผมแบบไล่หาจนเวลาหมดนะฮะ โอเค ตรงนี้ระเบิดยังไม่แรงพอนะครับเราอาจจะต้องไปทำสารเคมีเพิ่มเติมนะโอเคครับสารเคมีนะ ใส่เข้าไปพืช แอลกอฮอล์โอเคครับครบแล้วผสมเลย คือผมต้องเล่นใหม่เลยเว้ยเพราะว่าเวลามันไม่พอจริงๆนะครับทุกครั้งที่แพ้แม่ง save เวลาไว้ด้วยเว้ย โอเคทีนี้เอาสารเคมีมา เราต้องผสมกับยานะครับผมโอเคทีนี้ระเบิดแรงแล้วนะมาติดที่นี่ได้แล้วรอบแรกที่ผมเล่นแม่งบั๊กเว้ยมันผสมไม่ได้นะครับผมนะโอเค ทีนี้แหละ เราได้เวลา จบชีวิตของเราแล้วครับทุกคน น่าจะทุกอย่างน่าจะครบแล้วแหละอ๋อใช่ต้องปิดตัว ข้างหน้าก่อน โอเคครับปิดตัว safety protocol ก่อนโอเค มาครับ ลาก่อนทุกคน บึ้ม ระดับการปนเปื้อนของยาน 100% นะครับมีบางอย่างเข้ามาใน Horizon และฆ่าทุกคนและพยายามจะฆ่าเรามันต้องถูกหยุดสารเคมีของดร.กอเบิร์ตทำงานได้ดีมากช่วยทำให้คริสตัลอ่อนแอลง เราพยายามจะทำลายมันด้วยระเบิด เราทำลายทั้งยานเลยพลังทำลายรุนแรงมากไม่มีอะไรหลงเหลือเลยเราหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น เราเปิดห้องพักแล้วเราได้รู้ความจริงคริสตัลนั้นสิงอยู่ในร่างกายคุณ เราต้องกำจัดมันออกไม่ให้มันแพร่ออกไป เรารู้ดีว่าไม่มีทางเลือกแล้ว เราจึงทำการกดระเบิดแล้วก็ทำลายทุกอย่างไปพร้อมกันยานช่วยเหลือ UEFS ได้ค้นพบแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนอกจากซากเศษเหล็ก แล้วพวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้ โอเคครับจบไปแล้วครับการ achievement สุดท้าย Lost in Space นะเป็นอะไรที่ โหดมากนะอันนี้นะครับผมนะโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe DeathlordCrosdevil ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ภาคต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นอันที่ยาวมากๆนะครับผมนะมีใครหลายคนรอ Don't Escape 4 มากๆนะครับผมนะเดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับผม